สวัสดีจ้าเพื่อนๆมื้อนี้ไปตลาดมาเนาะได้ไก่มาจ้าเพื่อนๆก็เลยสิพาเพื่อนๆมาเฮ็ดอ่อมไก่จ้าเพื่อนๆซึ่งวัตถุดิบในการเฮ็ดก็สิมีหลักๆเลยก็คือมีเนื้อไก่จ้าเพื่อนๆแล้วก็มื้อนี้เอาเครื่องในมาพร้อมจ้าเอาเครื่องในมาป่นหน่อยหนึ่งจ้าเพื่อนๆแล้วก็จะมีชุดเครื่องแกงเนาะเพื่อนๆก็สิมีพริก มีตะไคร้แล้วก็มีหอมจ้ะเพื่อนๆ ส่วนผักที่เราสิใส่มื้อนี้เนาะก็สิเป็นผักชีลาว ผักหอมจ้ะเพื่อนๆ อ่าผักอีตู่ใบแมงลักเรานี่ล่ะจ้าแล้วก็อ่าโงเงี้ยวหรือบักฮู้งิ้วนี่ล่ะเนาะเพื่อนๆ ส่วนเครื่องปรุงเราก็จะมีน้ำปลาร้าเพื่อนๆ เกลือ ผงนัว แล้วก็ข้าวเบื่อจ้าเพื่อนๆ จริงๆแล้วข้าวเบื่อนี่เขาสิแช่เอาข้าวเหนียวเนาะไปแช่น้ำแล้วก็มาตำให้ละเอียดจ้าเพื่อนๆ แต่ว่าอันนี้สูตรลัดก็สิเอาข้าวเหนียวไปบดเลยจ้าเพื่อนๆ ก็ใช้ได้เหมือนกันจ้ามาเริ่มทำกันเลยจ้าเพื่อนๆ เราก็สินำเครื่องแกงที่เราเตรียมไว้นี่เนาะเพื่อนๆลงไปในครกจ้า ใส่ตะไคร้ลงไปจ้าเพื่อนๆ ตะไคร้ใส่ลงไป ตะไคร้นี่ใส่ประมาณสองต้นจ้าเพื่อนๆ แล้วหลังจากนั้นก็โขลกให้ละเอียดจ้ะ โขลกตะไคร้ให้ละเอียดจ้า เมื่อตะไคร้เราละเอียดแล้วเนาะเพื่อนๆก็สิใส่พริกลงไปจ้าเพื่อนๆ ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลาย ผู้ใดมักบ่เผ็ดก็ใส่น้อยจ้า แล้วก็โขลกอีกทีหนึ่งให้พริกละเอียดจ้า หลังจากที่โขลกพริกเนาะเพื่อนๆตำบักพริกตำตะไคร้ให้ละเอียดแล้วเราก็สิมาใส่หัวหอมลงไปจ้าเพื่อนๆ หัวหอมนี่บ่ต้องตำละเอียดเด้อเพื่อนๆตำพอเขาแตกก็พอบ่ต้องตำ ตำแค่พอละเอียดเถอะ ทำแค่พอบุบๆให้เขาแตก แค่นี้พอจ้ะเพื่อนๆ ขั้นตอนต่อไปเราก็เอาหม้อตั้งไฟตั้งเตาเนาะจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็เอาน้ำใส่นิดนึงเพื่อนๆ กันหม้อไหม้ แสดงว่าหม้อเราร้อนแล้วจ้ะเพื่อนๆ ก็ใส่พริกแกงที่เราเตรียมไว้ลงไปจ้ะเพื่อนๆ เครื่องแกงที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไป ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยจ้าเพื่อนๆ เพื่อนๆใส่ลงไปเลย แล้วก็คั่วเครื่องแกงเขาเข้าไป ผสมกับเนื้อไก่ที่เราใส่ลงไปจ้ะเพื่อนๆ คนแห้งเด้อ เครื่องในเราสิเละ คล้ายๆรวนให้เครื่องแกงเขาเข้าไปในเนื้อไก่จะได้หอมๆจ้ะเพื่อนๆ เขาก็สิเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว เนื้อไก่เริ่มเปลี่ยนสีแล้วจ้ะเพื่อนๆ กลิ่นเขาจะเริ่มหอมจ้ะเพื่อนๆ หอมเครื่องแกง เมื่อเนื้อไก่เราเปลี่ยนสีแล้วจ้ะเพื่อนๆ เราก็สิมาเติมน้ำล้างครกลงไปจ้ะเพื่อนๆ เติมแค่พอ เอ่อ ให้ท่วม เนื้อไก่ที่เรามีเนาะเพื่อนๆ ก็ตั้งไฟต่ออีกนิดนึง ให้เนื้อไก่เขาสุกก่อน เมื่อเนื้อไก่เราสุกได้ที่แล้วเนาะเพื่อนๆ เราก็จะมาปรุงเครื่องปรุงจ้ะเพื่อนๆ ใส่ข้าวคั่วลงไปจ้ะเพื่อนๆ ประมาณสองช้อน ใส่ลงไป ใส่เกลือจ้ะเพื่อนๆ ใส่เกลือประมาณ ครึ่งช้อนจ้ะเพื่อนๆ เราต้องฟ้าวคนเดะ เพราะว่าข้าวเบื่อ เราจะจับโตกันเป็นก้อน ต้องคนให้เพิ่นแตกกระจายก่อนจ้ะเพื่อนๆ ควันโขมงโฉงเฉงเลย อ่า หลังจากนั้นเนาะก็สิใส่ น้ำปลาร้าลงไปประมาณหนึ่งทัพพีจ้ะเพื่อนๆ ตามด้วยผงนัวหน่อยหนึ่งจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเด้อเพื่อนๆ คนส่วนผสมให้เข้ากัน รอให้ ข้าวเบื่อที่เราใส่ลงไปเนาะเพื่อนๆสุกหน่อยหนึ่งก่อน เป็นหยังเราต้องใส่ข้าวเบื่อลงไปเพื่อนๆ เพื่อที่จะให้น้ำแกงของเรานี่เพื่อนๆเข้มข้น ข้าวเบื่อเขาก็จะเป็นส่วนของเขาเนาะ เขาก็จะให้ความหวานความนัวจ้ะเพื่อนๆ ก็เลยใส่ข้าวเบื่อนำจะได้นัวๆ น้ำแกงจะได้ข้นๆจ้ะเพื่อนๆ ข้าวเบื่อสุกแล้วเราก็มาชิมรสเด้อเพื่อนๆ ชิมดูรสชาติ อืม ว่านัวไป อันนี้แซ่บแล้วจ้ะเพื่อนๆ เราก็สิมาเอาผักเราลงไปเลย เราก็สิมาใส่ผักเลยเพื่อนๆ เอาโงเงี้ยวลงไปก่อนเพื่อนๆ เพราะว่าเขาสุกยากกว่าหมู่ ใส่ลงไป ผักนี่เราสามารถใส่ได้ตามใจชอบเลยเพื่อนๆ อยากกินหยังก็ใส่ผักลงไป ผักนั้นลงไป แล้วก็รอให้เขา สุกนิดนึง กำลังเดือดปุดๆเลย เมื่อผักที่เราใส่ลงไปรอบแรกเนาะเพื่อนๆ เริ่มสุกแล้วเราก็สิมาตามด้วยผักที่เหลือจ้ะเพื่อนๆ ใส่ไปพร้อมกันเลย แล้วก็คนให้เข้ากันจ้ะเพื่อนๆ คนให้ทั่วให้ผักเขาจะได้สุกพร้อมกัน หอมผักอีตู่ หอมผักอีตู่ผักชีจ้ะเพื่อนๆ น่ากิน เรารอนิดนึงจ้ะเพื่อนๆ รอให้ผักที่เราใส่ลงไปเนี่ยเขาสุกนิดนึงก่อน อ่า ตอนนี้ผักเราเริ่มสุกแล้วเนาะ เราก็จะเอาหม้อลงจากเตาแล้วก็พร้อมตักเสิร์ฟได้เลยจ้ะเพื่อนๆ แกงอ่อมไก่เราก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟจ้ะเพื่อนๆ ร้อนๆกำลังร้อนๆเลย ควันลอยขึ้นมาเลยจ้ะเพื่อนๆ หอมกลิ่นผักของเราเนาะ เสิร์ฟกับข้าวเหนียวร้อนๆเพื่อนเพื่อนๆ เข้ากันเข้ากันมากินข้าวนำกันจ้า